นำเสนอสวยสวยอีกคัน อันนี้นิสสันนะครับ นิสสัน เทอร่า นะฮะ อันนี้เข้ามาทำเบาะนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ CARBRIGHT เราเวนทั้งบ้านเป็นที่ทั้งโรงงานนะครับ อันนี้เข้ามาทำหุ้มเบาะแบบสวมเพื่อรักษาเบาะเดิมไว้นะฮะ อันนี้เบาะเดิมอยู่ข้างใน แล้วเราทำตัวสวม อันนี้งานเสร็จแล้วนะครับ สวมทับ เราตัดตรงรุ่นนะครับ นี่นะฮะ เย็บเข้ารูปเฉพาะรุ่นลงไปเลยนะครับ คันนี้สีดำได้เย็บสีเทา นี่เบาะด้านหน้านะครับ สองข้างซ้ายขวา เดี๋ยวผมให้ดูเบาะหลังนะครับ เบาะหลังนี่เราทำสวมทับ มีกระเป๋าสองข้างซ้ายฝานี่ครับ กระเป๋านี่นะครับ ผมถ่ายให้ดู ให้ดูหนังนะครับ หนังเราผมซูมให้ดูใกล้ๆนี่เป็นหนังลามิเนตนะหนาหนึ่งมิลเต็ม ฟองน้ำห้ามิล แล้วก็ความคงทนคือผ้าทีคอร์ดด้านหลังนะฮะ รวมทั้งหมดสามชั้นนี่นะฮะ ใช้กันทนๆนะครับ เราเลยกล้าโชว์ตรงนี้ว่าเอองานเราเนี่ยสวมตรงรุ่นแล้วก็เป็นหนังลามิเนตสามชั้นนะครับ มาดูส่วนหลังนะฮะตอนที่สองนะฮะนี่นะฮะเท้าแขนก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนี่นะครับ เราก็เจาะแล้วก็ใส่นี่นี่ตัวสวมนะครับ สวมทับของเดิมไปไม่ใช้ถอดเบาะเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะแล้วเราก็มาดูส่วนที่สามนะครับ ปิดตัวนี้กลับไปปุ๊บเราจะเปิดส่วนที่สามเปิดที่สามเป็นอย่างนี้นะครับอืมมันก็เด้งขึ้นมาฟับอืมข้างหลัง เก็บงานหมดนะครับ นี่ตัวหลังนะฮะเก็บงานทั้งหมดรถสามตอนคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้าส่วนหลังนะนี่ฮะรถสามแถวปิดมาใช้งานได้ แยกส่วนทั้งหมดนะครับ พับลงได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่มาใช้บริการนะฮะเราใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับนิสสัน เทอร่าคันนี้ยังป้ายแดงอยู่นะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ